ดูแลเอาใจใส่คำนี้ยิ่งใหญ่กว่ารางวัลนะครับ สวัสดีครับ ผมเซลล์โต้งโทนี่จากนิสสัน KKT ขอนแก่น วันนี้นะครับเซลล์โต้งโทนี่จะมาพูดถึงความประทับใจในแบรนด์นิสสันจากโรงเรียนแพทย์สู่โรงเรียนเซลล์นะครับ เซลล์โต้งโทนี่นะครับที่ไปที่มาก่อนที่จะมาเป็นที่ปรึกษาการขายที่นิสสัน KKT ขอนแก่น เซลล์โต้งโทนี่เองนะครับได้ทำงานเป็นนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ สังกัดภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับผมก่อนที่จะผันตัวเองมาเป็นที่ปรึกษาการขาย สิ่งแรกที่เซลล์โต้งโทนี่ได้โฟกัส และก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และได้ศึกษามานะครับ อันดับแรกเลยที่เซลล์โต้งโทนี่เลือก นั่นก็คือการเป็นที่ปรึกษาการขายที่ไหน ที่จะตอบโจทย์ชีวิตให้กับเซลล์โต้งโทนี่สิ่งแรกที่ต้องโต้งเลือกก็คือที่นิสสัน KKT ขอนแก่น ภายใต้นวัตกรรมยานยนต์ของ nissan motor แห่งประเทศไทยครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ในสายงานที่เซลล์โต้งโทนี่ได้เรียนมานั่นก็คือเซลล์โต้งได้จบทางด้านวิทยาศาสตร์ มันจึงทำให้เซลล์โต้งได้วางแผนในการที่จะเลือกที่จะมาเป็นที่ปรึกษาการขายในแบรนด์ของนิสสันเช่นเดียวกันนะครับ รู้ที่มาทราบที่ไปและเลือกที่จะเป็น เช่นเดียวกันกับเซลล์โต้งโทนี่เลือกที่จะมาเป็นที่ปรึกษาการขายที่นิสสัน KKT ขอนแก่น ภายใต้องค์กรของ nissan motor แห่งประเทศไทยครับ ณวันนี้นะครับสำหรับเซลล์โต้งโทนี่อาชีพที่ปรึกษาการขายที่นิสสัน KKT ขอนแก่น ไม่ใช่ทางเลือกแต่มันเป็นทางรอดสำหรับเซลล์โต้งครับ คุณพร้อมหรือยัง เปลี่ยนทุกความคิดให้เป็นจริงได้ด้วยตัวคุณ คิดจะพักคิดถึงคิดแคทคิดจะซื้อรถนิสสันอย่าลืมเซลล์โต้งโทนี่นิสสัน KKT ขอนแก่นนะครับ